ครับสอนสักคิ้วมีลักษ์นะครับวันนี้อาจารย์พาทุกท่านนะครับมารับรางวัลไปด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับก่อนอื่นเลยนะครับกับสถาบัน Madam Eyebrow Academy อาจารย์เกต Kate Korea นะครับ International Eyebrow Academy นะครับแล้วก็สมาคมช่างสักคิ้วสวยงามนะครับของประเทศไทยนะครับก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆและต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เชิญนะครับมานะฮะรับรางวัลในวันนี้นะครับกับรางวัลผู้บริหารนะครับประจำปี 2566 นะครับยังไงเดี๋ยวเก็บบรรยากาศนะครับไปให้แฟนๆนะครับได้ชมกันนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าบูธที่มาแสดงนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็ผลงานนะครับมีบูธอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากทางข้างหลังผมเลยนะตามมา สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้นะครับบูธแรกนะครับเป็นสักลายมือมหาเศรษฐีนะครับแล้วก็ลายมือรวยทรัพย์วันนี้มาเปิดบูธด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเป็นสายมูนะฮะ แล้วก็เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็จะมีการไหว้ครูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ งานนี้ถือว่าเป็นงานครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีนี้เลยนะครับปี 2566 นะครับ เป็นโง่เฮงนะครับนี่ เห็นไหม อาวอร์ดนะครับ ที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ดังๆมาด้วยนะครับอยู่ด้านหลังนี่ แล้วก็บูธนี้นะครับเป็นของอาจารย์ยาดาคาเดมี่นะครับ โอ้นี่กำลังดูอยู่เลยครับ วิชาหัตถศาสตร์สักลายมือเศรษฐีนะครับ มหาเฮง ครับและอีกบูธหนึ่งขาดไม่ได้เลยนะครับก็เป็นแม่ใหญ่ของงานนี้นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็เป็น Madam Eyebrows Academy นะครับคิ้วโง่เฮงนะครับ12ทรงตามปีเกิดนะครับอาจารย์นกของเรานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวครูพาทุกท่านมาชมกันนะครับบูธอาจารย์อยู่นี่นี่เลย อันนี้เป็นศาสตร์นะครับคิ้วสวยรวยทรัพย์789ของอาจารย์นกนี่อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์นกของเราเองครับ
12ทรงตามปีเกิดค่ะ
วันนี้มา present อะไรบ้างครับอาจารย์
อ๋อ วันนี้ก็เป็นผู้จัดสิคะ วันนี้เราก็ present เลยค่ะ เป็นโหงวเฮ้งของประเทศไทยเราเนาะที่มีความศาสตร์ความเชื่อนะคะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นกก็เกี่ยวกับ คิ้วโดยตรง
ครับ
ซึ่งว่าคิ้วเนี้ยทำมา มีมานานแล้วแต่ว่าอาจารย์นกมาเขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวกับคิ้วเนี่ย10 ปีแล้ว10 ปีโง่เฮง12ทรงตามปีเกิด วันนี้เราได้มาทำพิธีบวงสรวง
บวงสรวงด้วย
ทุกคนนะคะ ไม่ใช่สัตว์อย่างเดียว ทุกคนเลยที่เป็นช่างสักคิ้วค่ะ
ทุกคนเลย ครับผม ใช่วันนี้ก็มานะครับเจออาจารย์นกด้วยดีใจมากๆอาจารย์เป็นแม่หลักของงานนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าพูดเรื่องคิ้วโหงวเฮ้ง12ทรงตามปีเกิดก็ต้องอาจารย์นกเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวสถาบันมีลักษ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวมาชมสินค้ากันนะฮะว่ามีอะไรมา present บ้างนะวันนี้
วันนี้เราจะเป็นนะคะส่วนใหญ่อาจารย์จะเป็นโปสเตอร์ค่ะ อาจารย์จะเป็นโปสเตอร์ 12 ทรงตามปีเกิดนะคะ ค่ะแล้วก็จะเป็นสี Miracle Leaf นะคะ ที่เอามานำเสนอ แล้วก็จะเป็นโปสเตอร์ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับตำรานะคะเท่านั้นนะคะ
ไอโลอัพนี่ยังไงครับเอานี้มาจำหน่ายใช่ไหมครับหรือว่า
อันนี้ จำหน่ายด้วยค่ะ
เท่าไหร่อาจารย์
ก็จะมีเฉพาะในงานแล้วก็ลูกศิษย์
อ๋อลูกศิษย์ใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วเฉพาะในงานแล้วก็ลูกศิษย์คนที่เขาใช้ตำราเป็น
ใช้ตำราเป็นนะครับมาตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ คราวหน้าก็เชิญนะคะ
รอบที่แล้วผมจะไปเรียนแล้วแล้วผมติดงาน
ไม่ทัน ใช่ไหมคะ
ตรงกับวันงานเลยอาจารย์
โอเค เดี๋ยวปีหน้า
อย่าง ปีหน้าสมัครเลยสมัครแน่น้อน
โอเค ได ขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปแล้ว งานนี้ขาดไม่ได้อีกหนึ่งท่านบุคคลสำคัญของเราเลยนะครับสถาบันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับแล้วตอนนี้เป็น international แล้ว
ค่ะ
ครูพาทุกคนมา สวยไหม <laughs> สวยตื่นเต้นนะครับอาจารย์เกตเคโคเรียนะครับสถาบัน international นะครับระดับประเทศนะครับก็ต้องท่านนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
ก่อนอื่นฝากเนื้อฝากตัวมีรักหน่อย
ได้เลยค่ะด้วยความยินดีสนิทกันอยู่แล้วรู้จักกันเป็นที่สนิทสนมกันอยู่แล้วนะคะ
ได้เลยนะ ครับผม
ก็อาจารย์ยินดี support ทุกสถาบันนะคะ
ครับผมก็วันนี้เนี่ยอาจารย์เขาได้จัดพิธีบวงสรวงนะครับที่ครั้งสำคัญเลยประจำปีนี้นะครับพลาดไม่ได้เดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวไปรวบรวมแล้วก็ฝากคุณผู้ชมด้วย
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
มีอะไรจะพูดกับแฟนๆบ้างไหมครับอาจารย์
จริงๆนอกจากการบวงสรวงแล้วช่วงบ่ายเราจะเป็นการรับรางวัลผู้ประสบความสำเร็จในอาชีพช่างสักคิ้วนะคะ ซึ่งทุกๆคนมีโอกาสและมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมกับ สถาบันได้นะคะ แล้วก็เข้าร่วมกับอีกหลาย ๆ งานที่เราจัดนะคะ ก็ยินดีกับความสำเร็จของทุกคนในวันนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเรียนสักคิ้วนะคะ ก็ฝากของเราทั้งสองสถาบันไว้ด้วย
ใช่
<laughs> นะคะ
อาจารย์เกตเคเรียกับมีรักนะครับ
ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยตามใจนะคะ แต่ว่า สำหรับตัวอาจารย์เองแล้วเนี่ยเราเป็นสถาบันที่ก่อตั้งมานาน ฉะนั้นเรายินดี support และสนับสนุนทุกๆคนถึงแม้ไม่ได้เรียนกับอาจารย์เรียนกับอาจารย์ท่านไหนมาก็ตามนะคะ ก็เข้าร่วมงานกับพวกเราได้
ต้องบอกว่าสมาคมของเราเป็นเหมือนพี่น้องกันรักใคร่กลมเกลียวกันนะครับ
ยินดีที่ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
โอเค
มีหลายคลาสบางทีท่านนั้นจัดท่านนี้จัดเราก็สามารถรวบรวม มารวมกันได้นะคะ
นี่เลยสวยมาก <laughs> แล้วก็เป็นผู้หญิงนะครับที่บอกได้ว่าผมเป็นไอดอลของผมเลย ประสบความสำเร็จในชีวิตแบบโอ้โตทุกวันทุกวันทุกวันโตไวมากอาจารย์เกตเก่งมากๆเลย แล้วก็สวยมากๆครับครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับสถาบันที่โด่งดังนะครับในประเทศเราด้วย แล้วก็โด่งดังแบบ worldwide อาจารย์ฟินสโตนนะครับสถาบันฟินสโตนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ฟินนะครับจากฟินสโตนครับ
วันนี้ตื่นเต้นได้เจออาจารย์ด้วยอ่ะมางานแล้วนะครับ เตรียมตัวตั้งแต่ตี 4อาจารย์
โอ้โหจริงเหรอ
เต้นมากของผม
จะบอกว่าทำคิ้วเนี่ยคือรายได้มันเกินคาดมากๆเลยเนาะคือตอนแรกก็ไม่เชื่อว่ารายได้จะเยอะขนาดนี้แต่พอได้มาอยู่ในวงการนี้แล้วคือแบบ มันเกินอ่ะมันเกินคาดแล้วก็ ไม่คิดว่าลูกค้า จะคือตอนแรกอะคิดว่าลูกค้าเอ๊ะ พอมันถึง5 ปีแล้วแบบจะทางตันของเราไหมอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเรื่อยๆเนี่ยจริงๆก็มีลูกค้าเรื่อยๆแต่เพียงแค่เราใส่ใจแล้วก็
อืมฮะ
ดูแลลูกค้าเก่าเขากลับมาหาเราอยู่แล้วนะครับก็คือ
อืม
อาชีพสักคิ้วเนี่ยเป็นอาชีพที่ ไม่หวือหวาแต่ปัง
อ่า แต่ปังปังปุริเย่ใช่ปะอาจารย์
บอกเลยครับ ใช่ครับมีใครอยากเรียน
ปัง
กับสถาบันนี้เลยนะครับผมมีรักนะครับ
โอ้ย ฟินสโตนด้วยนะครับ
<laughs>
ก็คือดาราเซเลบเนี่ยเป็นลูกค้าอาจารย์เยอะมากนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ไม่ได้เปิดสอนเพราะว่าโฟกัสกับลูกค้าอย่างเดียว
โอ้ลูกค้าอย่างเดียว
เน้นการแบบ ดูแลลูกค้าอย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะต้องขอไปถ่ายบรรยากาศภายในสถาบันอาจารย์หน่อยนะครับ
ได้เลยครับผมยินดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับไปแล้ว จากที่สถาบันก็ใช้เช่นเดียวกันนะครับ Mass นะครับตอนนี้ Mass Thailand เนี่ยมาแล้วนะครับก็ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของ Mass Thailand นะครับตอนนี้เป็นบริษัทแล้วมาอยู่ที่ไทยนะครับด้านนี้เลย โอ้ วันนี้มีเครื่องเลเซอร์ด้วย นี่หลักๆครูที่สถาบันครูใช้เครื่องนี้อยู่ เครื่องนี้ นะฮะ ใช้ดีมากเครื่องนิ่งมากนะครับใช้สักลูกค้าอยู่ ก็เข็มแมสนะครับแมสไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีเครื่องเลเซอร์ด้วย
อิ่มกันแล้วก็เตรียมเรื่องนะคะ
อ๋อลงทะเบียนเรียนฟรี นี่ครับ โอเค
อาจารย์อาริทัศน์ศิระพิทยารุตนะคะสาขาผู้บริหารสถาบันยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะแข่งกับสถาบันมีลักษ์ค่ะ เป็นผู้บริหารต้องหน้าตาดีขนาดนี้ใช่ไหมคะ อาจารย์พิยดาคงแก้วค่ะ ผู้เชี่ยวชาญหน่วย12ดวงตาปีเกิดค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เล็งเห็นนะครับ แล้วก็ เรียนเชิญไปรับรางวัลนะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสต่อไปนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศคร่าวๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามอาจารย์ด้วยนะครับ กับสถาบันสอนสักคิ้วมีลักษ์สอนสักเพื่อความงามครบวงจรครับ